สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้งาน ระบบของผมนะครับ ก็คือระบบสร้างแบบฝึกหัดเติมคำในช่องว่างนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ อันดับแรกเมื่อเราเข้าหน้า UI นี้นะครับ ก็อันดับแรกคือเราต้องเลือกว่าเราจะ input มาเป็นอะไรครับ ก็มีทั้งพิมพ์ข้อความ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะ อัปโหลดเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมจะลองใช้เป็น บทความยาวๆดูนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับให้เราเลือกว่าจะเอาจำนวนกี่ข้อ สมมุติอันนี้ผมเอาสัก 5 ข้อ 5 ข้อแล้วก็ช่องว่างต่อข้อก็คือคำที่จะตัด ในประโยคนั้นๆ เช่นผมเลือกมา 2 นะครับ อันนี้ก็ความยาวประโยคขั้นต่ำนะครับ จะตั้งไว้ที่ 50 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับ ต่อข้อ อันนี้คือระดับนะครับ จะลองเลือกเป็นระดับปานกลางนะครับ แล้วก็ ลองกดสร้างแบบทดสอบนะครับ ก็จะได้โจทย์มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใน 1 ข้อจะมีการตัดคำสองคำนะครับ ในประโยคเนื่องจากที่เราเลือกนะครับ ก็คำแรกก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นตัวอย่างโจทย์ได้มานะครับ ก็คือ develop greater หรืออะไรก็ตาม แล้วเมื่อเราทำเสร็จนะครับ เรากดตรวจคำตอบ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่า คำตอบที่เราเลือกแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ของทุกข้อแล้วก็จะมีคะแนนรวมให้นะครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของระบบนี้ครับขอบคุณครับ